สวัสดีครับ ผมสันติเพชรห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกหนึ่งสองหนึ่งสอง จะมาทำตะเกียบคู่หน้านะฮะ เริ่มจาก new ชิ้นงานใหม่นะฮะ เลือกที่ Sketch นะฮะ เลือกวาดวงกลมไปที่ Top Plane นะฮะ รัศมี สามสิบสาม เอ้ย diameter สามสิบสามนะฮะ ซูมมันเข้าไป แล้วเราก็เลือกดึงนะฮะ ดึงเป็น สิบครับผม จากนั้นเลือกหน้าบนครับ เลือกพื้นผิวแล้วก็ไปที่สเก็ตวาดรูปลงไป วงกลมลงไป diameter เป็น ยี่สิบ นะครับ diameter เป็น ยี่สิบ ครับผม แล้วเราก็ ออก เรากด หา เราก็เลือกดึง ในส่วนนี้ดึงออกไป ร้อยยี่สิบ นะครับผม ร้อยยี่สิบ กดติ๊กถูกนะฮะ ต่อไปเราเลือกที่หน้านี้ เราก็วาดลงไปอีก นะฮะ สเก็ตแล้วเราก็วาดวงกลมลงไป เป็น เอ็ม สิบสี่ ก็ประมาณ diameter สิบสี่ ครับผม เราก็ ดึงออกมา ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นะครับผม enter แล้วก็ อุ้ย ลบคมซะหน่อยฮะ fillet ตรงนี้เป็น อาร์ สาม ได้ไหมฮะ ประมาณนี้นะฮะ ไม่สวย สัก หนึ่งก็พอ ลักษณะนี้ ที่เรามา มุมล่างกัน นะครับผม เลือกหน้านี้ เลือกสเก็ตนะฮะ วาด วงกลมรัศมี ยี่สิบแปด พร้อมแล้วก็ดึงออกมา ดึงออกมา ดึงออกมา อืม ดึงออกมา ร้อยเจ็ดสิบนะครับผม อ่า ได้ลักษณะนี้ ต่อไปเรามาสร้างแพลนกัน แพลน เพลน เริ่มจากการไปที่ สเก็ตนะฮะ เลือก center line เสร็จแล้ว ออกให้หมดเลยนะฮะ อ่า เสร็จแล้วเลือกที่ เลือกไปที่เลือก plane เลือกเส้นนี้กับอันนี้นะครับผม กด เราจะได้ plane มา plane หนึ่ง เสร็จแล้วเลือก plane นี้ กดที่อย่างนี้ครับ กด enter ทีนี้ เราก็ มาดูที่ plane หนึ่ง หัน plane หนึ่งเข้าหาหน้าเรา ครับ ตรงนี้เราก็จะ วาด คอ เอ้ย ตัวที่มัน จะเอาล้อมาใส่นะฮะ ก็ลักษณะ วาด วงกลม อาร์ ห้า แล้วก็วงกลม อาร์ สาม ครับผม วงกลม อาร์ สาม แล้วก็ เส้นจาก ตรงนี้มา ประมาณ ตรงนี้ นี่นะครับ อ่า กด escape แล้วเราลากเส้น ตรงนี้ถึงตรงนี้นะฮะ ทีนี้เรา กำหนด มุมตรงนี้ กับเส้นนี้ เป็น สิบเก้านะฮะ เสร็จแล้วเราก็ วาด เราก็ว่า เส้นนี้ให้ มันสัมผัสกับเส้นนี้นะครับ เป็นอันเสร็จส่วนที่หนึ่ง ตรงนี้ก็ลงมา ตรง ประมาณนี้นะฮะ เลือก ลากมาถึงมุมนี้ นะครับผมแล้วก็ เส้นจากมุมนี้ขึ้นไป ตรงนี้แล้วก็ ขึ้นไปมุมนี้เลยนะฮะ เราจะกำหนดอย่างนี้ ทีนี้เราจะเลือก เลือกอันนี้เส้นนี้นะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ เทอร์ไป แล้วก็ จะทริมมันออก นี่นะครับ อ่าไอ้ตรงนี้ก็ คงต้องให้มัน เป็นประมาณนี้ นะครับ มุมเส้นนี้กับ เราจะตรงนี้ครับ อ่า ทำไงดีล่ะครับ เราเลือกเส้นนี้ก่อน อุ้ย น็อตจุดนี้ อืม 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 เราสร้างเส้นนี้ก็ได้ วันนี้ถึง ตรงนี้นะฮะ อ่า ที่จุดนี้ แล้วก็เสร็จนะฮะ เราก็ที่มันออกมุมนอกนี้ อาจจะได้แบบนี้แล้ว เราก็โยงเส้นตรงนี้ ไปถึงมุมนี้นะครับ เป็นการปิด ครับผมทีนี้แล้วก็มาดึง เป็น Feature Extrude นะฮะ ส่วนนี้ ให้ความหนามันบ้าบอ ไม่เอานะฮะ ความหนาก็หนาประมาณแปด แต่ผิดด้านต้องไปด้านนี้ แปดนะครับผม ก็ประมาณนี้ แล้วก็เป็นอันเสร็จนะ ถ้าเราก็เปิดออกมาเราจะได้ ขา ที่ใส่ จักรยาน ผมว่าผมกำหนดผิดนะฮะ ตัวนี้มันยังไม่ได้กำหนดขนาด ก็น่าจะเสร็จแล้วนะฮะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ